โปรโมชั่นเดือน 9 กับนาวาร่ารุ่น Black Edition ตกแต่งพิเศษ กับกระบะแคปและ 4 ประตู ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 99 บาท พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ กระบะแคปรับไปเลย 649,000 บาท หรือ 4 ประตูคันนี้รับไปเลย 769,000 บาท เดี๋ยวน้องนี่พาไปชมออปชั่นเทพๆของรถรุ่น Black Edition ภายในกันเลยจ้า มาพร้อมพวงมาลัยระบบมัลติฟังก์ชัน เกียร์ธรรมดาทั้งแคปแล้วก็ตัว 4 ประตูได้ระบบ push start หน้าจอมัลติมีเดียขนาด 5 นิ้ว พร้อมตัวเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีส้มกับ Black Edition ทั้งกระบะแคปและ 4 ประตู คุณลูกค้าจะใช้เงินออกรถเท่ากันเลยอยู่ที่ 99 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ภายในออปชั่นอย่างที่น้องนนี่ให้ดูเป็นเมื่อสักครู่นะคะ พร้อมความหล่อเท่ๆ ภายนอกแบบคันที่โชว์อยู่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะทั้งแคปและ 4 ประตู ตกแต่งพิเศษรุ่น Black Edition คันนี้ ใช้เงินออกรถเพียง 99 บาท ต้อนรับเดือน 9 นั่นเองค่ะ ก็สามารถแอดไลน์น้องนนนี่ หรือพี่ๆที่ปรึกษาการขายของนิสสัน ช.เอราวัณได้เช่นเดียวกัน ของแถมมากกว่า 20 รายการ ที่คุณลูกค้าจะได้รับจากที่นิสสัน ช.เอราวัณค่ะ รถแต่งเท่ๆ ต้องออกที่นิสสัน ช.เอราวัณสวัสดีค่ะ